มีน พีรวิชญ์แจงชัดสถานะดรีม แจงชัดเป็นอะไรกัน มีน พีรวิชญ์เผยกำลังศึกษาดูใจกับฝ่ายหญิงดรีม อภิชญาอยู่จริง ก็ไม่รู้สถานะจะชัดเจนใช้คำว่าแฟนหรือยัง โดยยังขอให้แฟนคลับเปิดใจยอมรับหยุดโจมตีอยากให้เกียรติกันและกันด้วยสำหรับมีน พีรวิชญ์ซึ่งเจ้าตัวได้ออกมาเผยให้ฟังว่าสถานะก็ยังไม่ถึงขั้นเรียกแฟนคุยศึกษาดูใจกันอยู่ก็รู้จักกันกับเพื่อนเขาอย่างพี่ก้อยอรัชพรตนก็รู้จักอยู่แล้วพอได้คุยกันสนิทกันมากขึ้นทำให้คลิกกันฝ่ายหญิงเป็นคนที่สดใส ทำให้อยู่ด้วยแล้วสดใสไปด้วย มองเป็นอะไรที่ดีอยากใช้เวลาร่วมกันและมีความสุขด้วย โดยส่วนตัวค่อนข้างซีเรียสกับคำว่าแฟนมากเวลาคุยกับใครจะคุยนานมากสมมุติคุยกันเป็นปีแล้วคบกันเดือนเดียวยังดีกว่าอีกเพราะคำว่าแฟนสำคัญกับตนมาก จะต้องใช้เวลาศึกษากันยาวแต่ที่ผ่านมาก็โอเค ส่วนครอบครัวก็เจอแล้วที่บ้านตนโอเคชิลมาก กับที่โดนติงว่าปิดบังโกหกที่ผ่านมาก็พูดเท่าที่มันเกิดขึ้น ก่อนหน้านี้มีมาถูกจี้ถามเพราะยังไม่สนิทกัน พอคุยกันแล้วสนิทรู้จักตัวตนมากขึ้นค่อยๆพัฒนากันไปและไม่กล้าแพนขยับสถานะความสัมพันธ์ถ้าวันไหนใช่พร้อมก็คงจะเป็นวันนั้นด้านแฟนคลับก็มีทั้ง support เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยมีทั้งเข้าใจและไม่เข้าใจก็ขอบคุณแฟนคลับที่เข้าใจและเห็นด้วย ซึ่งขอโทษที่ทำให้ไม่สบายใจก็มีหลายครั้งที่รุนแรง มี DM มาว่าตนและคนในครอบครัวบ้าง มองว่ารุนแรงแต่เข้าใจว่าอาจจะไม่สบายใจไม่พอใจต้องขอโทษแต่การทำแบบนี้ไม่เหมาะสมเท่าไหร่อยากให้เปิดใจ โดยฝ่ายหญิงก็โดนโจมตีเหมือนกันก็มีอธิบายให้แฟนคลับฟังเขาก็เข้าใจและให้เกียรติกันและกันด้วย